วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เราจะมาบันทึกเอ่อมิวสิกวิดีโอเป็นซีรีส์สองเพลงถ้วนเลยนะครับก้าวขาไม่ออกกับ
ใช่
เจ็บแล้วทนคือใคร ระยะทางรถ เวลาแม่งไม่ลดเลย
จริง
เลี้ยวตามนิมิตใหม่มาแล้ว ก็ยังไม่ถึง
ใช่
กูละเชื่อดีจริงหา location กันเนี่ย นาเนี่ยนากรีดด้วยตอนเนี้ย
น่า
นาอยู่ข้างๆแล้วกูจะกรีดแล้วเนี่ย โอ้เหลือเชื่อนากรีด
บายบายหน่อย โอ้ยเจอกันนะ
เหมือนบุญชูเหมือนกันนะ
เลขาCam comeback ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ
อะไรเนื้อเพลงไง
อันนั้นได้แต่ใดมาค่ะ
เจี๊ยบให้มาแกเขียนเนื้อเมื่อวานไง
เหมือนสมัยก่อนที่แบบเวลาเราเห็นในในเวลาคุณเขาเขียนเพลงเขียนอะไรในมือนี้เลยอะ
เมื่อกี้พี่ว่านจะทำอะไรนะคะ
เราจะลองโกนหนวดในรถฟิล์มดู ถ้ามันจะเลอะก็เลอะในรถนี่
<laughs> เย็ดเอก็คือขนเต็มไปหมดเลย
เออไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ารถพี่ฟิล์มก็
ก็ลกอยู่แล้ว
ลองไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่มีฟิล์มเพิ่งไปเละ
มีการกันจรให้ไหมล่ะ
เรากำลังจะไปไหนกันคะพี่ว่าน นี่
นี่ยังไม่รู้ location เลยเนี่ย แต่ว่าต้องไป
คลองคูสิบ
โห
รู้เหรอคะว่าที่ไหน
ไม่รู้อะแต่รู้ว่าคลองคูแม่งก็ชื่อไกลแล้วแล้วแม่งเสือกสิบอีกอะ คือแม่งต้องไกลเหี้ย
อาจจะสวยแบบแปลกตาไม่เหมือนที่อื่น
ๆอ่าถ้าไปถึงปุ๊บว้าธรรมดา
ใช่ ใช่เอ่อ location คือบนรถบัส <laughs> ทั้ง
อ๋อ
ทั้ง
นี่
โอเค
ซี
เช่าอู่รถเมล์นี่ก็ได้นะ
เราคาดเดาสิ่งที่เกิดขึ้นในหนึ่งชั่วโมงว่า
นอก
location เรามันจะเป็นแบบไหนลานกว้างๆไหม
ที่จอดรถสนาม เออเขาเรียกว่าอะไร ลานจอดรถรถ
เพราะมันต้องไกลแล้วมันต้องใช้พื้นที่ใช่ไหมมันเลยต้องไปตรงนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
นี่นี่โอ๊ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนรักหล่อรักแบบ
ต้องนิดหน่อย
ไม่นั่น <laughs> ตลกว่ะ
เขาใช้เอ่อปลายนิ้วชี้นะคะ พยายามเกลี่ยแล้วก็นวดเบาๆบนใบหน้า <laughs> นี่ อุ๊ย ยังไม่หมดเหรอคะ มี
ยังยัง
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
มีไอเทม ว้าว นี่นะคะ What's it in my bag
อ่าไม่อ่าไม่อยู่
อ้าวไม่มีโอ
อ้าว
ที่พ่นจมูกหาย
๊ย
นี่นะคะเห็นหรือไม่ว่า
เห็นหรือเปล่าก็เห็นหรือไม่
ไม่ใช่ <laughs> เนี่ย
<laughs> เห็นหรือไม่
เห็นหรือไม่
อยู่กระดมเลย
อยู่กับพี่ฟิล์มเยอะค่ะ
ค่ะเห็นหรือไม่ค่ะ
คือไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่พกของเยอะ ผู้ชายก็ พกของมากมายเหมือนกัน
เออได้ลิปมันทาปากนิดนึง
อืม เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าการเตรียมผิวเพื่อที่จะเตรียมไปทำงานเพราะว่าวันนี้งานใหญ่ของเราคือการถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ล่าสุดของพี่ว่านซึ่งวันนี้ถ่ายทั้งหมดสองเพลง
ใช่
ชื่อเพลงอะไรคะทราย
เพลงแรกคือเพลงเจ็บแล้วทนคือใครคะ
และเพลงต่อไปคือ
เจ็บแล้วทนก็คือทรายนั่นเองค่ะเสียพี่ครับ
อุ้ยท
อุ้ย
ไม่ใช่ เพลงที่สอง เอิมเพลงอะไรนะ
เก้า เก้า
ก้าวขาไม่ออก <laughs> เกือบไปแล้ว <laughs> วันนี้จะพี่ว่านมีบทบาทอะไรบ้างคะ นอกจากเป็นศิลปินเจ้าของเพลงแล้ว
ตัวประกอบเลยนี่ตัวประกอบนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งขอบคุณมากเลยนะครับ Element เจ็ดสอง นะครับ ส่งชุด เพราะว่าธีมมันคือเราต้องไปแบบเหมือนเป็นนักท่องเที่ยว อารมณ์ประมาณนั่งรถบัสออกไปฟุกุโอกะอะไรประมาณนี้
อ่า
แล้วเนี่ยก็เลยบอกฟิล์มว่าไอ้ต้องกรามิชี่ว่ะชุดมัน
แกรมชี
ชุดมันต้องก่รามิชี่แล้วก็อาจจะเป็นพวกโทโปดีไซน์กระป๋องกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าจะเหมาะก็ทาง Element เจ็ดสอง ก็จะส่งมาให้ด้วยความรวดเร็วนะครับ ขอบคุณนะครับ
นะ
คิดยังไงคะตลอดแบบยี่สิบปีที่ผ่านมาถ่ายอยู่วงการก็ต้องมากก็ไม่เคยดูแลตัวเองเท่ากับ
เท่ากับตอนนี้
ตอนนี้เลย มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณธนกิจ
อืม บางคนเขาเขาคงไม่ได้สงสัยอะไรมีฟิล์มนี่แหละที่สงสัย อ่าแต่พี่ก็จะบอกให้ก็ได้ว่าบางทีอืมร่างกายมันก็แก่ลงนะก็ต้องดูแลบ้างแล้วพอมาเริ่มทำปุ๊บ
ค่ะ
อ๋อมันก็ดีนี่ผลลัพธ์มันก็ โอเคขึ้นง่ายขึ้นเราแค่รักตัวเองเฉยๆก็พอไม่ได้รักตัวเองเพื่อให้ใครมารักเราเลยด้วยซ้ำ
โอ้ย
เฮ้ยไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย
พี่พูดดักไว้ก่อน
<laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยสักนิด
โอเคเราไปเจอกันที่คลองคู
สิบ
สิบ
คลองคูสิบ
เอาเอาตอนนี้นะเอาให้เจอคลองคูแรกให้ได้ก่อน
ของคุณ ใช่นี่หนึ่งชั่วโมงไม่ลดเลยอ่ะ
ไกลมากแม่งไกลมาก
ใช่ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าคลองคูอยู่ที่ใดบนประเทศไทยนี้
บนประเทศแห่งนี้
<laughs>
ถึงแล้ว
สามสิบนาทีผ่านไป
จ้าพี่
รถไม่ขยับเลย
พี่ปวดฉี่
พี่ปวดฉี่เหรอ
ปวดฉี่มาก
ถ้าฟิล์มจะแวะฉี่เนี่ยพี่สามารถเอ่อแวะขี้สักหนึ่งตูดได้เลยนะ
แต่พี่ไม่ได้ปวดอึมากไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องก็ได้เหมือนอ่ะดูสมมติว่านทิวเนี่ยระบบมันจะเหมือนกันคือห้องน้ำสาธารณะ
เออ เออ
อ่าเราต้องหยอดเหรียญเข้าไปเออจ่ายตังค์เข้าไปใช่ป่ะ
ค่ะ
ฉี่สามบาท
อืม
คือห้าบาทไหนก็จ่ายแล้วเพิ่มสองบาทได้เออได้ทั้งขี้หน่อย
<laughs> ขี้เกียจฉี่
ดีกว่าป่ะง่ายเลยมื้อเช้าเนี่ยมันมันเป็นแบบตัวเร่งปฏิกิริยาอยู่แล้วอ่าคือพี่เนี่ยจะแบบขับถ่ายทุกเช้า
อ่า ครับ
เป็น เป็นระบบของมันอะ
อืมอืม
อ่าแล้วฟิล์มก็นะด้วยความน่ารักดูแลกันซื้อกาแฟมาฝาก
อ่าซื้อกาแฟมาฝาก
แล้วก็รถติด ใช่ไหมสมมติว่ากินปุ๊บตอนแรกกับ plan ก็คือว่ากินปุ๊บ เลยเดี๋ยวไปอึที่ location
อ่า
พอดี
พอดี
พอดีจังหวะพอดี
สักครึ่งชั่วโมงแต่เนี้ยขับมาสักพักเนี่ย
อ่า
ทางระยะทางรถเวลาแม่งไม่ลดเลย
จริง
ระยะทางรถนะจากเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยสี่สิบห้ากิโลจะถึงวันนี้สามสิบสามโลถึงแต่เวลาแม่งเท่าเดิม
อ่าใช่ เวลาเออจริงงงเหมือนกัน
คือยังไง location มันเลื่อนได้เหรอมันเลื่อนออกไปเรื่อยๆอ่ะถึง location จะเลื่อนไม่ได้นะแต่ขี้เลื่อนได้แน่นอน
แต่
<laughs> เลื่อนให้เร็วขึ้น
เร็วขึ้น
เลื่อนให้มันเร็วขึ้น
แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะพี่จะบอกว่าพี่ไปไหนไปอื้อหรอพี่เอาทิชชู่เปียกไปด้วยนะ
อืมฟิล์มคนเราต้องรู้จัก
ทำไมคะ
ปรับตัว
เรียนรู้
นี่ทิชชู่เป็นไงนะโอ๊ย
นี่ มีหลายโอ้ยมีหลายอันด้วย
อันนี้แบบเป็นสูตรน้ำแร่แล้วแต่ว่าเผื่อแบบคุณอยากจะอ่อนโยนหน่อย สูตรน้ำแร่แต่ว่าคุณรู้สึกว่าบางทีอยู่กองถ่ายมันร้อนๆเนี่ย
อ่าอ่า
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
อ่า
สูตรเย็นเหรอคะ
สุดเย็นเหรอ
โอยามะ Original ก็จะแบบ
อ่า
เย็นๆสดชื่นหน่อยดี
อุ้ย
เชื่อเชื่อเชื่อ
ยี่ห้อนี้ดีมากดีมากนะแนะนำนะครับใครว่าแบบชอบเข้าห้องน้ำนอกโอยามะสุด
เออ
original
ไอ้ทิชชู่เปียกเข้าได้นะคะ
เย็นขอบก้นมากนะครับอันนี้
เออแพดใหม่
ดูแลตัวเองแบบ
เห็นไหม
ดูแลตัวเอง
มาก
ผมก็แค่ดูแลตัวเองโดยที่ไม่ได้ต้องการให้ใครมาชอบด้วยซ้ำนะครับ
ชอบการ
พูดดักไว้ก่อนนะฮะ
ๆ <laughs>
ยังไม่มีใครพูดอะไรตรงนี้เลยค่ะ
โทษทีฮะ ทำตัวให้มันน่าแบบน่ารำคาญไว้
น้ำค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา
ไปหาห้องน้ำค่ะ
ไป
เนี่ยเนี่ยห้องน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยดีๆไม่แวะชอบไปแวะลำบากลำบาก นะ
ไปดูปั๊มไปดูปั๊มแบบ
ว่ากันตามตรงนะว่ากันตามตรงนะ
Welcome to
คูคองซี
Cook yeah
จะบ้าตาย
เป็นยังไงบ้างคะ กับการเดินทางนี่เราผ่านไปครึ่งเทปแล้วเรายังไม่ถึง location นะ
เอาง่ายนะ location น่ะคือสี่จังหวัดนะวันนี้บ้านฟิล์มก็คือศาลายานครปฐมแวะมารับพี่
นครปฐม
ฟิล์มอยู่นนท์
ที่ ที่ราชพฤกษ์นนทบุรี
ใช่
แล้วเราก็ขับผ่านแจ้งวัฒนะขับมันนั่นคือกรุงเทพมหานครแล้วตอนเนี้ย
อ่า
พี่เห็นป้ายตอนแรกพี่เห็นแบบคูบอนก็ยังไม่ใช่ก็แบบว่า
นิมิตใหม่
คูบอนมาก่อนแล้วก็มีเอฟเลี้ยวไปลำลูกกาอาจจะเป็นตัดใหม่ไปลำลูกกาได้อีก
อ่า อ่าผ่านแฟชั่นไอแลนด์
ผ่านแฟชั่นผ่านแฟชั่นเสร็จพรมนาด
ธรรมนาด
พอดูพรมนาดปุ๊บตรงเอ่อ Google Map บอกว่าพรมนาดเนี่ยยังไม่ใช่คุณต้องไปอีกสี่สิบห้านาทีผมโอ้โห แล้วเมื่อกี้ครับเป็นป้ายที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อชีวิตมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้เสมอ
ค่ะ
เป็นป้ายที่ให้กำลังใจสำหรับวันนี้เลย
ชื่อว่า
นิมิตใหม่ เป็นนิมิตหมายอันดีที่คุณจะได้เปิดเหมือนถ้าเป็นเล่นเกมก็คือ dungeon เปิด map ใหม่เลี้ยวตามนิมิตใหม่มาแล้ว ก็ยังไม่ถึง
<laughs> ใช่
กูละเชื่อดีจริงหา location กันเนี่ยไม่ได้ว่าตรงนี้ไม่เจริญนะคือเขาก็เป็นแบบเป็นแบบบ้านเป็นชุมชนเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทรงมันไม่คุ้นจริงๆอ่ะถ้าคนดูเข้าใจนะช่วยอธิบายหน่อย
เออ
ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าคู ที่ว่าเนี่ยมันย่อมาจากคูบอลหรือเปล่ามันมัน sync กับอะไร
คูที่แปลว่าแบบ
หรือคุดคูเหรอ
คูคลองอ่ะ
คูคูบอลแต่ว่ามันเป็น คูบอลคลองสิบหรือเปล่า
อืม
อ่าหรือว่ามันมันตอนนี้งงไปหมดเลยมันใกล้อะไรใกล้คลองพระยาสุเรนหรือเปล่า
เมื่อกี้มีคาเฟ่ชื่อว่าชมนานะคะ
ชมและนาเต็มเลยตอนเนี้ย
<laughs>
เนี่ยนาเพียบเลยดูดิ นาเนี่ยนากรีดด้วยตอนเนี้ย
น่ากิน
นาอยู่ข้างๆแล้วกูจะกรีดแล้วเนี่ย โอ้เหลือเชื่อนากรีดยังไม่ถึงอีก
ไม่ใช่นาเกลือนะคะนา
ไม่ใช่นาเกลือนาเกลือนู่นออกไปทางนู้นนากรีด ใครเรียก location วะ
ในที่สุดก็ถึงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เราจะมาบันทึกเอ่อมิวสิกวิดีโอเป็นซีรีส์สองเพลงถ้วนเลยนะครับก้าวขาไม่ออกกับ
ใช่
เจ็บแล้วทนคือใครเป็นสองเพลงที่มีการโหวตจากผู้ฟังที่ฟังอัลบั้ม Long Time No Song มาค่อนข้างเยอะในหมวดเพลงช้าว่าอยากให้เอาสองเพลงนี้เนี่ยมาทำมิวสิกวิดีโอ
ใช่ค่ะ
ก็เลยบอกทาง Spicy Disc ว่าถ้าจะทำแล้วอะทำสองเพลงไปเลยดีกว่า
ใช่
เล่ากันต่างมุมมองเพราะว่าแต่สองเรื่องนี้มันก็แบบมีความเจ็บปวดไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ครับแต่ความเจ็บปวดที่สุดวันนี้ก็คือ
<laughs>
สถานที่ที่เราเดินทางมา
ใช่
นากีด ถ่ายดีช่วงหลังที่รูปที่รูปที่คุณเห็นใน
โอ้โห
Instagram นะครับจะเป็นฝีมือพี่ฟิล์มซะเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ ใครๆที่สงสัยว่าสาวไหนถ่ายให้หรือเปล่า
เสาร์นี้แหละค่ะเสาเหลือน้อยนิดนึงแต่ว่า
สาวใหญ่
เฮ้ยสาวน้อย
<laughs> มองข้างหลังนึกว่าเด็กอายุแบบสิบแปดเวอร์ปะเวอร์ปะคะพี่ฟิล์ม
อันนี้เวอร์จริงเวอร์ไปเวอร์ไปมาก
โอ้โหเราตัดผมเรายังเหลือยี่สิบเจ็ดเลย
พี อาร์ ที่บอกพี่แล้วว่าเราจะทำงานกัน job ที่แล้วเป็นสุดท้ายแล้วนะว่านเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปทำอย่างอื่น
อ๋อเอาพี่เล็กจะไปไหนอ่ะ
ไม่คือจะทำอะไรที่สไปซี่แหละแต่ว่าจะไปทำ
อ๋อ
unit อื่น
อ๋อ จะไม่ได้ดูแลพี่ว่านแล้ว
เพราะคิดว่าการดูแลพี่อ่ะมันยากเกินไปมันน่าเบื่อทำงานกับคนวัยเดียวกันแล้วแบบมันไม่สดชื่น
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เจอกันเดินมาปุ๊บฉันกลับมาดูเธอแล้วนะ บอกอ่าเฮียลงไงวะเนี่ย
มันเป็นเอ่อการทำงานที่ค่อนข้างจะ flow ได้หมด มันเป็นการปรับเปลี่ยนได้หมด
อ่า
จะได้หมด
มันเออ มันไม่ได้จำกัด
เพราะเราเอามืออาชีพเรายืดหยุ่น
อยู่แล้ว
สู้ขาความดัน
แต่ว่าตอนนี้เราถ่ายก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าน้อง
เพื่อน love ไฮดราซิน
รอถ่าย รอถ่ายสองที
ห้ามิลลิกรัม
ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ก่อน
มาเลย
คนข้างๆ หรือดาวเทียม
ดาวเทียมครับ
จักรวาลชุบแป้งทอดหรือชาธนกิจ
โอ้แน่นอนชาธนกิจครับก้าวขาไม่ออกกับเจ็บแล้วทนคือใคร เลือกไม่ได้ครับ
ถึงเวลาของคุณแล้วหลังจากที่ให้น้องๆไปเฉิดฉายตั้งแต่หกโมงนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
และแน่นอนนะคะหกโมงถึงหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นวันนี้นะคะพี่ว่านมีซีนเดียวเท่านั้น
ทุกครั้งอยู่แล้วครับทุก เอ็ม วี อยู่แล้วยกเว้น คนข้างๆนิมมาน
อืม อืม
บางบางส่วนน้อยบางส่วนคือไป
น้อยน้อยแต่มาโดนยิงนะ
ไปยิงอย่างเดียว
นั่นแหละก็อย่างนั้น
อ๋อ
สุดท้าย ไอทิวยังถ่ายเยอะกว่าอีก
ไม่ บางกระสุนน่ะ ดิฉันเป็นไข้เลือดออกนะคะ
อ้าว
ติดจากกองนั้นนะคะ
โอ๊ย
ยุงเยอะ
สุด
วันนี้นะคะเรามาดูกันว่าจะมี โรคไหนเกิดขึ้นในวันนี้นะคะหลังจากเจนไข้เลือดออก
ๆไข้เลือดออก
วันนี้ถ้าดูจากอากาศน่าจะลมชักครับ
ลมเธอ
เป็นลมด้วยแล้วชักไปด้วยครับวันนี้
โอ้วันนี้หล่อเท่มากเลยนะคะ
ครับผม
ไม่อยากจะเชื่อเลยเชิญค่ะบ๊ายบายหน่อย โอ้ยเจอกันนะ
เหมือนบุญชูเหมือนกันนะ
<laughs> ยังอีกยังไม่ขึ้นอีก
โย
Welcome back ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เสร็จแล้วครับ
ว้าไปทัศนศึกษามาเป็นไงบ้างคะ เจอเจอสัตว์อะไรบ้างคะ
เจอสัตว์สัตว์หลายอย่างเลยฮะ
<laughs>
เอาละเอาพี่พูดได้แค่ไหน
เดี๋ยวตืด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 
เอามีพวกน้องน้องฮิปโปเด็กหมูเด้งอะไรเงี้ยเขาเปิดเพลงกลับมาไงลองได้แล้วนะหมูเด้งเด้งเด้งทั้งทั้งเพลงเลย
เออ ไหนเนาะ
ใช่แล้วก็รถซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง
เออ ครบถ้วนเหรอคะ
ครบถ้วนแล้วก็คือตอนนี้ ภาระของพี่ก็คือเหมือนก็คือมาเก็บลายซิงค์เฉยๆซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าจะหนักที่ นี่ทีมกล้องน้องๆมากกว่าที่เขาจะต้องแบบเหนื่อยหนักฝากติดตาม
อ่ะ
เอ็ม วี นะครับก้าวขาไม่ออกและก็จะมีเจ็บแล้วทนคือใครด้วยนะครับ
คือเป็นก้าวขาไม่ออกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณต้องก้าวขาไม่ออกให้ได้ซะก่อนคุณถึงจะรู้ว่าความเจ็บมันเป็นยังไง
เจ็บที่เราต้องอดทน
ในก็เป็นได้นะ คนที่ลืมไม่เป็น
อุ้ย
แต่ไม่ใช่ผมครับ
สิบสองสิบสอง
สิบสองสิบสอง เป็นโปรโมชั่นเหรอ
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โอ้ยจดซื้อของเสร็จแล้วก็กด เอ็ม วี ด้วยนะครับ กดซื้อของเสร็จแล้วก็กด เอ็ม วี ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ติดตามได้ทาง Spicy Disc นะคะ แล้วก็สามารถที่จะฟังเพลงได้ที่
ซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง
สตรีมมิ่งทุก
เพลงอะไรไม่รู้เมื่อกี้ฟังแล้ว
ที่นะคะแล้วก็อย่าลืมว่า
หลอนหูมากเลยรถซื้อแกงจะไม่แรงไปได้ยังไง
ต้องพยายาม กด แชร์ กดดูกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ฮะ รถซื้อแกงจะไม่แรงไปได้ยัง
ขอบคุณด้วยลูกขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณครับ
อ๋อเหรอ เพลินเพลินเพลินดีนะรถซื้อแกงไม่แรง
จะไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันแต่แม่งเพลินเหมือนกันฟังมาแล้วแบบเออแม่งเอออยากซื้อแกงเลยอันนี้เหรอ
เขาไม่ฟังอะไรเราแล้วค่ะ เขาเป็นเด็กที่ติดเพื่อน ชอบคุย ต้องคุยไปเรื่อย
จะไม่แรงไปได้ยังไง
ตึดึง